แต่ผมต้องบอกว่า2 วันที่ผ่านมา
มันได้ทุกอย่างนั่นก็ว่าตัวไม่รู้
คุณเล่นละครไม่สมบทบาท ถ้ามีการแจกรางวัลตุ๊กตาทอง ก็จะได้ในหมวดผู้แสดงประกอบหญิงยอดแย่ เพราะ รู้แต่ว่าเขาบอกให้ทำอะไร พูดหรืออ่านอะไร แต่ไม่ดูว่าเนื้อหาสาระตรงกับความเป็นจริงมีเหตุมีผลหรือไม่ เมื่อวานร้องไห้ครับ น้ำตาคลอ เพื่อจะบอกว่า ต้องเมตตา ต้องอภัย แต่กฎหมายที่พวกคุณผลักดันเข้ามา มีความเมตตาตรงไหน ในเมื่อคุณตัดสิทธิ์ผู้เสียหายที่เขาสูญเสียคนในครอบครัวเขาไม่ให้ไปฟ้องศาลไม่ให้รับรู้ความจริงแม้แต่น้อยนิดนี่เป็นความอำมหิตที่สุด พวกผมบอกมาตั้งนานแล้ว ว่าถ้าสงสารคนที่มาชุมนุมโดยสุจริต พวกผมไม่เคยขัดข้อง วันนี้คนที่มาชุมนุมโดยสุจริตแต่ถูกดำเนินคดีไม่มีใครเหลืออยู่ในคุก เรานิรโทษกรรมให้ก็ไม่มีปัญหา แต่คนที่คุณนิรโทษกรรมให้คือคนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนอื่นอย่างรุนแรงทั้งฆ่าทั้งปล้นทั้งเผา คุณจะอ้างแต่เพียงว่าคนเหล่านี้ติดคุก ผมก็ถามว่าแล้วคนที่ติดคุกอยู่ทั่วประเทศ ทำไมไม่เมตตาเขาให้อภัยเขาบ้าง หรือคุณคิดแต่ว่าคนที่ติดคุกเพราะมาเคลื่อนไหวเสื้อแดงคุณเพิ่งสำนึกได้ว่าคุณหลอกเขามาแล้วเขาต้องติดคุกจนถึงทุกวันนี้ ที่สำคัญที่สุด คุณนั่นแหละ จับคนเหล่านี้เป็นตัวประกัน ไม่ยอมดำเนินการช่วยเหลือเขาเอาเขาเป็นตัวประกันเพื่อจะพ่วงนิรโทษกรรมให้พี่ชายของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาน้ำตาคลอสงสารคนเหล่านั้นไม่มีเหตุผลไม่สมเหตุสมผล ถ้าจะมาน้ำตาคลอสงสารพี่ชาย พี่น้องสงสารไหมครับพี่ชายเขา จะเมตตาทักษิณหน่อยได้ไหมที่โกงประเทศนี้ไปเมตตาหน่อยได้ไหม หรือคุณจะให้เราช่วยพี่ชายคุณเหมือนเวลาเราเมตตาไถ่ชีวิตโคกระบือ ไม่มีอะไรจะต้องสงสาร ถามว่าคนอย่างเราให้อภัยเป็นไหมเป็นครับรับผิดสำนึกผิดก่อนสิครับเราจะให้อภัยให้ แต่นี่ไม่มีอาการของคนสำนึก แล้ววันนี้ก็มาแถลงอีกรอบ แถลงวันนี้ ผมขอแนะนำว่าใครอยากเรียน